โอ้เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้เราช่อง Oshi Biker นะวันนี้เราจะมาลองขี่ ตัวแรงในตำนานชื่ออะไรนะ รถชื่ออะไร ไอ แซด นะ ไอ แซด หรือ ที แซด เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ แซด นะ คันนี้เคยไปโผล่ในช่อง Spider เอ็กซ์ วัน มาแล้วนะอันนี้ก็เป็นตอนที่ renovate ใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวจะต้องมีคลิปรีวิวมาอีกแน่นอนนะเดี๋ยวตอนนี้เรามาลองขี่กันดูก่อน แม่สปอร์ต นึกว่าขี่ ซี บี อาร์ พันเนี่ย อืมนึกว่าขี่ ซี บี อาร์ พันอ่ะอืมบอกเลยไปครับน้องๆ ไม่บิดไม่ไปอ๋อต้องบิดบิดหน่อยไหมอ๋อ ผมว่ารถมันหนักๆว่ะ จาก feel นะ นี่คือการขี่สองจังหวะครั้งแรก โหแต่เบรกดีมากเบรกสั่งได้ดังใจ โอ้โห เบรกนี่คือสั่งได้ดังใจแต่รถมันเตี้ยมากเลยฮะผมว่าคนสมัยก่อนเขาต้องตัวเล็กแน่ๆเลยอ่ะเพราะรถสมัยก่อนโอ้วิบากเพราะรถสมัยก่อนเนี่ย พอรถสมัยก่อนเนี่ยครับ คันมันจะออกเล็กๆนะ ผมว่าคนสมัยก่อนต้องตัวเล็กอะ เพราะว่ารถสมัยก่อนนะมันจะต้องแบบ คันเล็กๆอะผมไม่รู้ทำไม มันจะต้องคันเล็กๆอะแล้วก็แบบ คันจะเล็กๆกระทัดรัดและเบาๆ เครื่องจะไม่แรงมาก ตอนนี้รถเหมือนยังทำไม่ค่อยจบนะเดี๋ยวเขาต้องไปเติมของแต่งอะไรอีกแต่ว่าผมขอรีวิวก่อนไงเพราะเห็นแล้วแม่งสวย รถแม่งสวยนะตอนนี้คือแบบ ชุดส่งชุดสีก็ โอเคแล้ว เหลือแค่รีโนเวทนิดหน่อย โหแต่เบรกแต่เบรกนี่คือหยุดได้อย่างใจบอกเลย ไม่รู้ไฟเลี้ยวใช้ได้เปล่า เบรกหยุดได้อย่างใจอ่ะนี่คือ อาร์ เอ็กซ์ แซด คันนี้ไม่ค่อยกล้าบิดแรงว่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ โดยรวมมัน ขี่ smooth อยู่นะ จากรถที่ปั้นเองนะ เพราะว่าคันนี้เพื่อนผมปั้นเองหมดเลย ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่งของสำหรับรถที่ทำเองนะ custom อันเองอะไรเงี้ยครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นรถแนวอะไรอะสปอร์ตหรอ หรือ touring หรืออะไรหรือ naked ไม่ไม่ไม่น่าใช่ naked อะคาเฟ่หรอ เพราะว่ามันแบบมีไอ้โม่งอะ ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวรถดับคามือเราแล้วเราจะซวย โห เบรกสั่งได้ดั่งใจจริงๆ แบบกึกก็คือกึกเลยอะ <laughs> ก็ ดับไงดับเนี่ย ก็สำหรับใครที่ชอบเจ้า T RXZ คันนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Oshi Biker ด้วยนะ และถ้าอยากให้มีการรีวิวรถแบบนี้ หรือว่าอยากลองขี่รถแบบนี้ก็ คอมเมนต์แล้วก็ไลค์มา เดี๋ยวจะจัดให้แน่นอน สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม